สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันแบบ random เนาะในหัวข้อเรื่อง คำอธิษฐานของคุณนะคะ อธิษฐานสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ มาดูกันนะคะคำอธิษฐานก็เหมือนความคิดนั่นแหละ มาดูกันว่าความคิดคำอธิษฐาน สิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณคิดซ้ำไปซ้ำมา อยากได้ซ้ำไปซ้ำมา มาดูกันว่าสิ่งนั้นคุณจะสมหวังไหมนะคะ การอ่านคลิปและการทำคลิปแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของ random เนอะคือ ใครเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ นับว่าคลิปนั้นเป็นของคุณแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเชื่อใน magic ของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นสิ่งนั้นมักจะเป็นเรื่องของคุณนะคะ การทำคลิปแบบนี้มันจะเป็นการทำคลิปแบบ timeless เนาะก็คือเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นับไปอีก 1 เดือนนะคะ มาดูกันว่าคำอธิษฐานของคุณจะสมหวังไหม จะเป็นจริงไหม จะได้อย่างที่คุณคิดตั้งใจไหมนะคะแม่หมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ 10 ใบนะคะ แล้วเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ มา10 ใบมาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรและสิ่งที่คุณคิดหรือคำอธิษฐานที่อยู่ในใจของคุณจะสมหวังไหมนะคะ ใบแรก Queen of Wands คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเก่ง คุณอาจจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เข้าถึงจิตใจคนอื่น เข้าถึงจิตใจลูกน้อง เป็นลักษณะของคนที่บริหารงานเก่ง จัดการงานทุกอย่างได้ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ลงมือทำงานด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีลักษณะของการ เปิดกิจการร้านค้า มีกิจการเป็นของตนเอง คุณก็จะทำสิ่งนั้นสำเร็จนะคะสำเร็จมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะ ความรักนะคะ ช่วงนี้คุณมีความรักนะ คุณมีความสุขคุณมีความสุข ความสุขที่ได้ออกมาทำงาน ได้เป็นเจ้าของกิจการ ความสุขที่ได้ลงมือทำ หรืออีกในหนึ่งถ้าช่วงนี้คุณเป็นคนโสด ใครอธิษฐานขอในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคู่นะคะ คนนี้เป็นคู่ เป็นลักษณะของกัลยาณมิตร เป็นคนที่จะมาเติมเต็มชีวิตที่มันขาดวิ่นของคุณเนี่ย ให้มันเติมเต็ม ให้มัน เอาความสุขเอาความรักเข้ามาทำให้จิตใจคุณอิ่มเอมนะคะทำให้คุณมีความสุขอีกด้านหนึ่งของชีวิตนะคะบางคนทำงานหนักอยู่คนเดียวก็จะเหงาเนาะประมาณนั้นเนาะก็อาจจะมีคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเป็นคู่คิดเข้ามาเป็นคนที่ช่วยแชร์ไม่ว่าจะเป็นในความรู้สึกหรือแชร์ในเรื่องของการอยู่การกิน การ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของการทำให้ชีวิตมันอยู่ดีมีสุขเนี่ยมีคนเข้ามาช่วยแชร์คุณตรงนี้นะคะไม่ใช่จะแชร์เฉพาะเรื่องเงินนะแชร์ความสุขมาด้วยกันด้วยนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอกับรักแรกพบนะคะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับรักแรกพบคนมีคู่คุณจะได้รับของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ทำให้จิตใจคุณอิ่มเอมและมีความสุขอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่อาจจะเป็นของที่คุณรอมานานแล้วคำอธิษฐานของคุณสมหวังก็คราวนี้แหละเนอะบางคนอาจจะอยากได้รถใหม่เนาะอยากได้บ้านอยากได้คอนโดเนี่ยแหละคุณกำลังจะได้จากคู่ของคนรักสำหรับคนมีคู่เนาะKing of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพันระดับนายพลอย่างนี้นะคะหรือช่วงนี้การงานของคุณคุณอาจจะมีลักษณะของเจ้านายเพ่งเล็งนะเพ่งเล็งในเรื่องของงานช่วงนี้อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎนะทำอะไรให้มันแบบถูกระเบียบเข้าไว้นะคะเพราะว่า King of Swords ก็เป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งกล้าหาญตัดสินใจทำอะไรแล้วก็จะมองไปข้างหน้ามองไปที่อนาคตเนาะ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วคุณจะไม่คิดย้อนหลังนะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของปัญหาในเรื่องของชีวิตเนาะแต่ว่า ทุกๆอย่างไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนคุณจะสามารถฝ่าฟันและเอาชนะทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้นะคะThe Devil The Devil มันเป็นลักษณะเจ้าจอมปีศาจเนาะช่วงนี้ มีใครบางคนอาจจะเจอกับพลังงานในแง่ลบ หรือเป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมา เนาะหรืออาจจะแบบ ถูกโกง ถูกฉ้อโกง หรือมีความ คิดในเรื่องอะไรลบๆมันเป็นลักษณะของจิตใต้สำนึกที่อยู่ภายในใจของเรานะคะมันกำลังจะผุดขึ้นมาหรือจะมีคนชักชวนไปในทำในสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกกฎหมายช่วงนี้ให้ระวังหรืออาจจะเจอกับมันเป็นลักษณะของแบบ สายมูเนาะถ้าเป็นสายมูมันจะเป็นลักษณะของ เจ้าจอมเดวิลมันจะเป็นลักษณะของปีศาจเนาะปีศาจ สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นหรืออาจจะเป็นลักษณะลมเพลมพัดเนาะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวนะคะ เขาเรียกว่า ก็ให้ระวังอ่ะระวังคนหลอกระวังคนโกงระวังพวกสายหมูสายดำอ่ะทั้งหลายระวังนะคะช่วงนี้ใครมีเบี้ยแก้ก็พกเบี้ยแก้นะคะใครสวดมนต์ไหว้พระก็ปฏิบัติธรรมกรวดน้ำนะคะ เก้าถ้วยเก้าถ้วยมันเป็นในลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์ความอิ่มเอมความยินดีความที่เรากำลังจะได้พบเจอกับความสุขนะคะ Devil อีกนัยหนึ่งเขาอาจจะเป็นลักษณะของอะไรที่มาจากความเสี่ยงเงินที่ได้มาจากความเสี่ยงก็เป็นไปได้การพนันอะไรพวกเนี้ยเนาะ บางทีคุณอาจจะได้เงินก้อนนั้นมามันทำให้คุณมีความสุขเนาะเพราะว่าเนี่ยตรงเก้าถ้วยในสำรับนี้มันจะเป็นในลักษณะของทรัพย์สมบัติความสุขที่พุ่งเข้ามาหาคุณทรัพย์สมบัติที่พุ่งเข้ามาหาคุณนะคะอันนี้เขาอาจจะมาบอก ตัวเลขก็ได้หรืออาจจะมาทำให้คุณโชคดีก็ได้นะคะถ้าใคร ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ สิ่งเร้นลับเหล่านี้ เนาะต่อไปนี้ต่อจากนี้คุณอาจจะได้เจอกับความสุขความโชคดีนะคะคุณอาจจะได้เจอกับงานสังสรรค์งานรื่นเริงก็ได้นะคะใครช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานรื่นเริงต่างๆได้กินได้อิ่มได้เที่ยวได้มีความสุขสังสรรค์ปาร์ตี้เจอเพื่อนฝูงหรืออีกนัยหนึ่งก็คือได้มีทรัพย์สมบัติมากมายความสุขที่มาจากสมบัติพัสถานที่คุณคิดที่คุณหวังที่คุณอธิษฐานที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ย คุณกำลังจะได้รับนะคะใครคิดอยากมีสมบัติมีเงินมากมีเงินเยอะมีเงินเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเนี่ยมีเกณฑ์นะคะเนี่ยอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคนะเงินตัวเนี้ย สามถ้วยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เฉลิมฉลองมีใครบางคนอาจจะได้แต่งงานเนี่ยอาจจะได้พบรักมีเกณฑ์ที่แบบความรักมันสุกงอมเนาะใครบางคนที่แบบมีคู่เขาเรียกว่าอะไรมีการพูดคุยมีการคบหา คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานได้เฉลิมฉลองได้มีความสุขนะคะได้มีความสุขกับคนที่คุณรักหรือได้มีการเฉลิมฉลองเนี่ยหลังจากที่คุณเนี่ยได้ทรัพย์สมบัติอันเนี้ยมาแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเนาะ หนึ่งเหรียญโอ้คุณมีโชคนะเนี่ย ใครหวังจะได้ ขอตัวเลขถูกหวยเนี่ยมีนะเนี่ยคำอธิษฐานความคิดความตั้งใจของคุณอยากพบรัก ใครบางคนอยากจะได้พบรักแต่จะได้มีความสุขในเรื่องของความรักใครบางคนขอโชคขอลาภเอาไว้นะขอเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเอาไว้กับจักรวาลคำอธิษฐานของคุณเนี่ยมาแล้วเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ พบเจอกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สมบัติ ที่มีเขาเรียกว่าเป็นมือที่มองไม่เห็นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยกำลังจะส่งมอบของขวัญมอบโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของความรักโอกาสของการมั่งมีสีสุขให้กับคุณนะคะในช่วงนี้เลยนะคะ ครั้งนี้อาจจะมาจาก การเดินทางอาจจะมาจากทะเบียนรถก็ได้นะคะเนี่ย มันมีลักษณะของการเดินทางแล้วก็ ยวดยานพาหนะก็ได้โชคลาภที่คุณกำลังจะได้ความสำเร็จการเฉลิมฉลองที่มาจากโชคลาภเนี่ยมันอาจจะมาจากยวดยานพาหนะที่คุณใช้เดินทางอยู่เป็นประจำนะคะแต่ว่า Nine of Swords เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ มีการเดินทางในช่วงนี้การเดินทางของคุณในครั้งนี้หรือลักษณะของคุณในครั้งนี้คุณเป็นคนที่บุกสู้ตะลุยเนาะอาจจะเป็นคนลักษณะ เขาเรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใช้อารมณ์ด้วยในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ให้ระมัดระวังควบคุมสติไม่ว่าสติในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะหรือการพูดคุยเจรจากับคนอื่นกับผู้อาวุโสกับเขาเรียกว่ากับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยระวังอย่าใช้อารมณ์มีสติให้เยอะๆนะคะ หกคทาหกคทาเป็นลักษณะของ Victory Card เนอะเป็นความสำเร็จความสำเร็จสมตามใจปรารถนาอย่างที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาไม่ว่าคำอธิษฐานคำขอพรที่คุณขอเอาไว้ในเรื่องใดเนี่ยคุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวังนะคะ หกดาบหกดาบมันเป็นลักษณะของการเดินทางเดินทางออกมาจากจุดเดิมที่เดิมความสัมพันธ์เดิมที่มันอยู่แล้วมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วมันมีทุกข์นะคุณเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วแต่ไอ้สิ่งที่คุณเดินออกมาจากตรงนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการเดินทางออกจากที่เดิมใช่ไหมแต่ว่า ในลักษณะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของการ ดาบเนาะดาบไพ่ดาบมันหมายถึงอุปสรรคและปัญหาแต่อันเนี้ยดาบมันพกมาด้วยกับคุณคุณพาอุปสรรคและปัญหามาด้วยหมายถึงปัญหาที่มีอยู่คุณยังจะไม่สามารถแก้ไขมันไปได้สักทีเดียวมันต้องใช้เวลาทุกอย่างต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องวางแผนต้องดำเนินการเนาะอย่างสมมุตินะสมมติว่าใครมีหนี้อยู่อยากปลดหนี้อยู่มันไม่ใช่ว่าตุ้มแล้วมันจะปลดได้หมดมันต้องค่อยๆทำไปทีละเรื่องไม่ว่าปัญหาใดๆสมมุติเรามีปัญหา6อย่างอ่ะเรามี8อย่างก็ได้เรามี8อย่างเราแก้ไขได้แล้วตอนนี้เหลือ6อย่างแล้ว6อย่างเนี้ยมันยังแบกอยู่บนบ่านะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครมีหนี้เพิ่มใครมีหนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะใครมีหนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายเองนะคะอย่างที่เราบอกทุกอย่างต้องใช้เวลาแต่ว่าไพ่ออกมาบอกแล้วความสำเร็จมันจะสมหวังตามที่คุณปรารถนาไม่ว่าคำอธิษฐานคำขอร้องคำวิงวอนความคิด ย้ำคิดย้ำทำเขาบอกว่า คำอธิษฐานนะไม่ว่าเราจะอธิษฐานเรื่องใดเขาให้เราคิดย้ำๆอยู่เสมอมันเป็นลักษณะของการ การใช้กฎของแรงดึงดูดก็ได้การใช้กฎของแรงดึงดูดมันจะเป็นในลักษณะของการส่งพลังงานความคิด ไปที่สมองเนาะเรื่องนี้มันเป็นควอนตัมฟิสิกส์นะคะมันไม่ใช่เรื่องของความงมงายเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้คุณคิดบวกเอาไว้เสมออย่าคิดลบอย่าพูดอะไรในแง่ลบอย่าแช่งคนอื่นอย่าด่าใครนะคะเพราะว่าของเหล่านั้นมันจะเป็นพลังงานลบที่จะดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาหาตนเองเพราะเนี่ยคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นความสุขโชคลาภเงินทองทรัพย์สมบัติความสำเร็จในเรื่องของงานใบนี้อีกอย่างหนึ่งคือ6คทามันจะเป็นในลักษณะของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครมุ่งหวังที่อยากจะได้รับตำแหน่งเติบโตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตในหน้าที่การงานด้วยนะคะและความสำเร็จชัยชนะที่มาจากการลงมือทำนะคะคือ มันเป็นลักษณะของการที่เราเคยต่อสู้ คือก่อนจะมาเป็น6ดาบมันต้องผ่านการเป็น5ดาบมาก่อนเนาะขอโทษการเป็น6คทามันต้องผ่านการเป็น6ไม้มาก่อนเนาะคือลักษณะของการต่อสู้การไม่ว่าจะเป็นคนงานเอกสารความยุ่งเหยิงเนาะคุณผ่านตรงนั้นมาแล้วจนมาถึงความสำเร็จที่มันรออยู่คุณเนี่ยที่มันยืนรอคุณอยู่เนี่ยมันคือความสำเร็จนะคะคำอธิษฐานของคุณจะสำเร็จจะสมหวังทุกประการนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติใครอยากได้แต่งงานมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานความเติบโตนะคะโดยเฉพาะเนี่ยโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้ใบนี้ถ้าเป็นในลักษณะของแง่ดีหน่อยเนาะ มันเป็นลักษณะของความเสี่ยงเนาะเงินที่ได้มาจากความเสี่ยงการพนันแบบเนี้ย ใบนี้เขาก็จะแปลว่าแบบประมาณนั้นนะคะถ้าไปได้เป็นในเรื่องของอะไรที่มัน ลุ่มหลง มัวเมา เนาะ ก็อาจจะเป็นเงินที่มาจากความเสี่ยงก็ได้และเงินตัวนี้มันจะคือทรัพย์สมบัติมหาศาลที่มันอยู่เป็นทรัพย์ใต้ดินทรัพย์ใต้น้ำที่คุณอธิษฐานขอเอาไว้ใครบางคนอาจจะขอพรกับ พญานาคเนาะเนี่ยท่านกำลังจะส่งมอบทรัพย์สมบัติมากระแทกคุณแบบรุนแรงเลยมาเป็น9ถ้วยเลยมาเป็นความสุขแบบล้นเลยอ่ะเนี่ยรอรับเอาไว้นะคะรอรับสิ่งดีๆรอรับโชคลาภรอรับความสุขนะคะแต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะคุณก็เป็นคนที่ friendly น่ารักเป็นคนเก่งนะเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่มีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีนะเนี่ยคุณก็จะสำเร็จด้วยถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของการเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเฉลิมฉลองมาจากความสุขความสำเร็จหรือการเงินคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะเราบอกเลยโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้รับไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆในช่วงนี้นะคะคำอธิษฐานคำขอพรที่คุณขอพรเอาไว้เมื่อวานวันพระด้วยเนาะ วันพระใหญ่ด้วยเนาะใครได้ไปวัดแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้เนี่ย สิ่งนั้น คุณจะสำเร็จเนาะโอเคนะคะ วันนี้ลาไปก่อนยังไงก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ที่ ID Line หรือใครชอบคลิปอยากขอบคุณอยากสนับสนุนช่องก็กดปุ่ม Super Thanks ได้ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ หรือเข้าไปติดต่อโอนเงินที่อยู่ในรายละเอียดที่อยู่ในคลิปได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ